ไปไม่เป็นก็เดี๋ยวไม่เป็นแล้วไปโลด ไปคิดมาก
อืม มันหลายนาทีเหรอ
อืม
อ่ะสวัสดีค่ะ
เอามาป้าที่บ้านหาหัดให้ค่อยหน่อย
หัดอะไร
หัด
หนูก็
มัดเหล็ก เหมือนเจอเหมือนตัวนั้นนะใช่ไหม
มันกำลังงงงมันกำลังงงงๆแล้ว เขาเอาคืบเดียวเหรอ
ถ้าเราไปคิดมากมันนี่นะก็ มันไม่อยู่
เนี่ยเท่านี้แหละคืบหนึ่ง
เขาไม่ได้มัดเขามัดทีเดียวเลยนะย่าเอาข้างล่างด้วย
ฮะ
ข้างล่างด้วยข้างบนด้วย
อ๋อมัดเลยไม่ต้องอันนี้บอก
ไม่ต้องล่างเอาทีเดียวเลยข้างล่างข้างบน
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าที่กกอกนะคะก่อนเข้าไปดูสองแสบ มามัดลวดกับป้าแถวบ้านก่อน ก่อนสองแสบจะออกมาวุ่นวาย
ไหนก็สบายแล้วยาเอ้ย
ไงอะ
ออกมาวิ่งเล่นได้สบายแล้วเนี่ย
วิ่งเลยบอก
อืม
เออค่อยก็อยากให้มันออกมานะเพราะค่อยสงสารมันอยู่นะ
อืม
เหมือนคนนี่แหละ อ้าวสิคะอันมัดได้จังไดบัดนี้ค่าพุ่ง
ข้าพุ่งเลย
ตัดให้แล้วเรียบร้อยบัดนี้นะบอก
อืม
ค่าพุ่ง
เออลุงจัดให้เรียบร้อยแล้ว
เบิ่งนะเอ็ดแบบนี้เลยเนาะอ๋อ
ลวดมันสั้นว่ะ
เอาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็
นะ
แบบนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้บอก แล้วขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะป้าไทยบ้านเนาะนี่ถูกแล้วภาษา
เราจะบอกแล้วว่าเขาจะลืม
อืม
มัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเอาสอดเข้ารูสิ
อาจจะหมุนให้ค่อยหน่อยป้าไทยบ้านค่อยหมุนเป็น
เออเลย
หมุนเลย เป็นภาษางัดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็หมุน แล้วก็งัดขึ้นมา
งัดให้มันแน่นๆเลย
งัดขึ้นมาแล้วก็หมุนเห็นภาษา
เอาเฮ้ยมันเด้งหน่อยของมีนั่นเลยเขา
ฮะ
มันยันเฮาหูนี่นะมันยันเฮาไม่ได้หนึ่งยันเฮาอยู่บ่
ฮะ
ยันเฮาอยู่บ่ปัจจุบัน เอา
หืม
นี่
เสียงอะไรอ่ะ
ผายลมผายลม
เสียงเสียงอึ่งอ่าง ไม่เละเละโลดเฮาเนี่ยทอดเอาบ่เจ้าหูนี่นะมันอยู่นี่นะ
เขาบอกให้หยอดใส่รูเหรอ
ก็ไม่รู้แล้ว ก็เห็นมันมีรูอยู่ก็เลยสอดใช้
นู่นน่ะเขาว่ายัดแบบนั้นน่ะเอาอันบนยัดถูกแล้ว
เออ แล้วแต่ว่ามันเข้าไม่ได้นี่เห็นบ่นี่ นี่มันรูมันตื้น
ดูไม่ขึ้นค่อยก็ไม่รู้แล้ว
เออ รูมันตื้น
จะมาเอ็ดน้ำเอ็ดน้ำหวานเลยนะ ตอนจะมาเอ็ดน้ำหวานอะไรก็มาอันนี้ค่ะ
เออเราว่ามาทำแล้วเด้อ
เบาเสียงตรงไหน เบาเสียงเพลงตรงไหนมันไม่ดังมันไม่เบาให้อ่ะ
อันนี้ไง
ไหน
แตะไปที่31
นี่ไง
อ้าวไม่รู้สินะ
14แล้วก็ยังดังเท่าเดิม
จ้า
เอ้า
ค่อยก็รู้แค่นั้นแหละ
ไม่ปกติก็ทำแบบนี้แหละทำไมวันนี้มันไม่เป็นอ่ะ
มันฟังนี่
อืม
รู้ยัง
ได้แล้วที่เดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรายังลดลงอีกลองลดลงอีก12พอ
สวัสดีเพื่อนๆ
มาเร็ว มา
โอ้ย
โอเคบ้า เออ
เสร็จแล้วบ่
ยัง
อ้าวนึกว่าจะหมดแล้ว
ยัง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 
เออเออ
นี่เนาะปัจจุบันเนาะ
อ้าย ดื้อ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  ย่าดูความถี่ให้มันเท่าเท่ากันนะย่า
อ้าว
ไม่ใช่มัดเลยนะย่าป้าไทยบ้านก็ไม่ดู
เออกันเลยนี่เลย
ห่างกัน1 คืบกว่าๆประมาณคืบนิด
เมื่อกี้น่ะลุงใหญ่ไว้เฮ้แล้วละแต่คอยพระอิฐสลา
ๆนานดาด้าก็ไม่ดู
สลามันสลาเมื่อกี้นี่นะ
ทั้งหมดมัน11อันต้องให้มันเท่าเท่ากัน
อย่ามาเอี้ย
เพราะว่าตรงไหนค่ะ
ค่อยแล้วเสือเข้าฝักหมดแล้ว
แน่
อ่า
แน่
นั่น
มันห่างไปเลยเนี่ยเสือ
นั่นชิดกันทีนี้ บิดออกแล้วก็ขุดมา
เออถุงมือไม่ได้เอามาเนาะ
บิดนิดเดียวพอแล้วแล้วก็เตะเตะมันมา ได้แล้วแล้วก็เตะเตะมันมา นั่นแหละเออนั่นแหละ
เอาซ้ำเลย
อีก แล้วก็ตรงนี้มาทีนี้ ตรงนี้มา โอเค นั่นแหละ ได้แล้วมาตรฐาน
ได้ไหมบอก
มาตรฐานมาตรฐาน
มาทาน ได้นะไม่เจอนะ
อืม
ไม่ใจนะ
วิศวะคุมงาน
วิศวะ
ยากไหม
วิศวกรอ่ะ
วิศวกะ
วิศวกะพอนะ
เรามาเอาอีกคลิปเหรอดาด้าเอาอีกคลิปไหม
โอ้โห
หืม
หรือว่าพอแล้ว
มันยังไม่โหลดไม่เสร็จเลย
เหรอ
วิศวกะ
เอาตรงนี้ให้ได้3คลิปไปเลยดาด้า
เออเอาเมื่อวานนี้เนาะเอเรายังเอา
เออ
10ตรงนั้นเลยเนาะ
เออ ใจแล้ว
คลิปหลักร้อย
ย้ายไปย้ายมา
เออ
รู้ไหมไอ้ของแม่งมันเข้ามาเยาะเย้ยค่อย
ว่า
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 แต่ละช่องมีแต่คลิปหลักร้อยน่าสมเพชร่างเงี้ย
เอ้ยขอบใจขอบใจที่มาดูให้
มันก็รู้ดีไปหมดเลยเนาะ
อืม
อืม
มันก็ยังมีส่วนร่วมมาดูให้เราเนาะ ไม่งั้นมัน
พอพี่บอกพอเราบอกว่า
เออ
อุตส่าห์ผ่านโฆษณา5 วิมาดูให้น้องของแม่งมันบอกว่า
อืมอายากหมุนอย่างนี้
อะไรนะมันซื้อแบบรายเดือนบอก
อืม
<laughs> มันซื้อแบบพรีเมียมรายเดือนไม่ได้จ่ายหมด
เออ ค่อยก็ค่อยอยากมันทำไมมันหลายเดือนแพง199
อืม
ก็ราคานั้นนะต่ำสุดแล้ว
อืมแพงหรอก
รอรายเดือนนะบอก
เจ็บไหม
ไม่มีโฆษณา
เราจิ้มอะไรข่อยนี่
เหรอซื้อให้ค่อยหน่อยเด้อเอ้า
จะกิน
เวลาเราจะดูซีรีส์มันต้องไม่ต้องมีโฆษณามาบังไง
เออใช่ใช่ใช่
อืม
มันไม่ได้แพง
ถ้าราย
เดี๋ยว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 เรามา
นะก็ 100 กว่าบาทนี่แหละ
199 นะเสือ
เรียนกับเสือซื้อเลยเนาะเนาะ
เออ
มันให้ซื้อเหรอนะมันให้ซื้อเหรอนะ
ป้าดา เออเราซื้อเลยเนาะ
ซื้อเพนเลย
ซื้ออันนี้ไง
ซื้ออันนี้
YouTube โฆษณาไงไม่ต้องติดเวลาเราดูคอนเสิร์ตดูหมอลำดูซีรีส์ไงย่า
ซื้อ YouTube อืม
มันต้องไม่มี
เออไม่ติดไม่ต้องติดเลย
เออมันจะไม่มีโฆษณามันเดือนละ100 กว่าบาทนี่แหละ
199ของค่อยมันขึ้นแล้ว
เออ
ไม่เป็นไร มันไม่มีโปรเนาะ
ถ้าเป็นช่วงโปรมันก็นั่นแหละมี149ก็มี
อืม อ่ะให้ย่าหมุนก็ได้อ่ะ
เออวันนั้นอ่ะมันขึ้นมาบอกว่าถ้าเอาเป็นปีเนี่ยมันบอกว่า700กว่าบาท
ให้ย่ามัดไม่ได้ นี่ย่าได้นี่
โอ้ถ้าปีถูก
เออ
เออถ้าจ่ายเป็นปี
แล้วมันหายไปแล้วแล้วมันเหลือแต่รายเดือน เพราะว่าค่อยไม่ได้ให้เจ้าทำให้
อุ้ย
เฮ้ยอันหลังเนี่ยมันยากจริง
อันล่างมันยากค่อยนี่เมื่อกี้
ๆอืม
มันทิ่มเข้าไปตรง
อืม
ซอกเล็บ ไม่ต้องห่วงโดน ก็เฟื่องก็จังนาเนาะเสิร์ฟเนี่ยขนาดรัวๆก็มันก็มาดับใจ
กี่มา
พี่จึงอ่ะเฮ้ย
กี่มา กี่มาสเกลเองเนี่ย
พี่จึงอ่ะเฮ้ย
อืม
เวลาแกผูกกันเนี่ยแกผูกเก่งนะ
นี่ ง่ายข้างล่างมาง่ายจน
เนาะ
พี่เฟื่องอ่ะเขาผูกกันนี่เก่งเนี่ย
นี่อย่างนี้นี่
มา
เนี่ยอย่างเงี้ยในข้างล่าง
เขาเป็นครูแล้วเขาเป็นอะไร
ถูก
อ๋อเขาเคยเป็นครูเนาะเขามัดเก่งเนาะ
เนี่ย ข้างล่างง่ายจน ไปในบ้าน
ไหน
ข้างล่างง่ายจน
เหมือนคันกกเสานี่
อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ได้พันให้มันเป็นเลข8
เออนี่เลขแปดอยู่พี่
ถูกแล้วพี่เสือ
ถูกแล้ว โอ้โห
อ้าวมันต้องเป็นแบบนี้สิ
มันอยู่ข้างล่าง
ต้องดึง
เออ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วสิ
ทำไมมันดูแปลกๆอ่ะ
มันไม่แปลกเห็นไหมนี่เจ้าจะทำให้คอยสับสนสิ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนี่ไง
ถูกแล้วละเสือ
เออ
อืม นี่ไง เห็นไหมเลข8ข่อย
ค่อยอะถ้าอ่อนช่วยใช้ค่อยมาจนค่อยร้องไห้
มัดอันนี้เหรอ
อะไรก่อน
ไม่ค่อยมัดได้อยู่แต่ว่า
มัดอันนี้นะบอกป้าไทยบ้าน
นี่แหละ
ต้องมีถุงมือแต่ว่าไม่ได้เอาถุงมือมา
มัดไม่ดีหลวมไปหลวมมามันก็ให้แก้
จะได้ไหมเสือเอ้ย
ร้องไห้เลย
ร้องไห้ดีกว่าเนาะ
อืม อ่ะมุนข้างนอกเสื้อนี่นี่
ร้องไห้ดีกว่าไหม
เดี๋ยวไปตั้งกล้อง
หนูตั้งกล้อง
เอาอีกสองคลิป
ร้องไห้ดีกว่าไหม
เอาอีกสองคลิปตรงนี้
เออ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยกล้อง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 
ขากล้องขากล้อง
เสื้อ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 
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ไม่เอา ไม่เอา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 
ย่าจะเอาเข้าเหรอ เอาออกหรือเอาเข้า
ไม่ค่อยเอาออก
เอาออก
เดี๋ยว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 
อยู่ๆก็ไปเอาออกใช่ พี่จะอยู่ตรงนี้
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
เก็บโทรศัพท์เด้อดาด้า
มาแล้วสองแสบสองแสบ
ดาด้าเก็บ
อืม
โทรศัพท์ค่อยพามาวิ่งเล่นจะพามาวิ่งเล่น
โทรศัพท์เด้อ
อืมอืมอืมโอ้
โอ้ ยพามาวิ่งเล่นมาวิ่งเล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ